กำลัง
เออ
เจ้าดึงใหม่ข่อยนี่
เอออยู่ใกล้ๆเจ้าหัดใส่ gripper ก่อนใส่แบบไหนใส่ว่าเป็นอีก ครับ ครับ ปุ่นครับเป็กครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดึงปลาอยู่ ส่วนพรชัยนะครับ ลงเอาครับ ติดสวะนะครับ ตัวนี้ ทีมงานมือลั่นนะครับ เอา gripper หนีบปากไว้พรชัยอย่าจับตัวมันเลย ลงไปแล้วครับพรชัยครับ อู้
เดี๋ยวนะ
นะครับ อย่าหลุดนะครับพรชัยครับ หนีบ หนีบไหม อย่า เออ เออ กูข่อยเสียวเต้นวะ
จับข่อยดึงขึ้นเลย
โอ้โห
ข่อยขึ้นมาได้
จะปล่อยปล่อยปล่อยเลย โอ้โหครับ
ข่อยขึ้นมาเลย
เอาโอ้โห โอ้โหครับ
โอ้ย ให้เครดิตกูเด้อนี่เด้อ
สวยมากครับผม
มานับเด้อตัวนี้ให้กูเด้อ
โอ้โหใหญ่กว่าของตะปอนอีกนะ เท่ากันมั้งนี่
นี่ผมก็อีก
ใหญ่กว่า โอ้โหเท่าคน
ตัวนี้มานับเด้อให้กูเด้อ
ครับผม คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ